I know I wanna, could you be the one? Good, good. Good, good, could you be the one?
สวัสดีค่ะทุกคน ออมเดอะนานะคะ วันนี้ก็ถึงเวลาที่เรารอคอยกันแล้ว แกะกล่องอัลบั้มนั่นเอง ซึ่งเรารอมาสักเกือบ2 เดือนมั้ง ในวันนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแต่ เราก็จะทำการเปิดกล่องกันเลยนะคะ ไปเลย ไป ขออนุญาตใช้มีดในการแกะพัสดุนะคะ คือเราหากรรไกรไม่เจอ ก็ร้านที่ออม pre-order นะคะ เขาก็จะแถมของมาให้ด้วยค่ะ ก็จะเป็นรูป photo นะคะ3ใบ แล้วก็มี photocard 1ใบนะคะ น่ารักมากๆเลย เรามาเริ่มแกะกันเลยค่ะ คือทางร้านห่อมาดีมากๆ ห่อหลายชั้นมาก นี่คือแบบมันสวยมากจริงๆค่ะทุกคน ดีไซน์สวยเก๋มาก เราก็จะมาดู photobook กันก่อนเลยนะคะ ออมก็ขออนุญาตชมความหล่อคนเดียวก่อนนะคะ คือแบบทุกรูปมันแบบว่าหล่อมากๆเกินคำบรรยาย แล้วแบบเห็นปะคะ photobook เล่มหนามากๆ ใช้พื้นที่ได้คุ้มมากๆเลยค่ะ ชอบทุกรูปเลยนะคะ โดยเฉพาะรูปนี้คือแบบ โอ้ยหล่อมากแบบ colorful มากๆเลยค่ะทุกคน ต่อไปแล้วแกะกล่องอีกอันนึงเลยค่ะ ข้างในก็จะเป็นสติกเกอร์ tattoo แถมมาให้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโปสเตอร์นะคะ หล่อมากๆ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบปฏิทิน 12 เดือนค่ะ คือรูปภาพหล่อมากๆ หล่อหล่อใช้คำว่าหล่อได้ล้านรอบ และนี่ก็แอบเห็นวันเกิดพี่แบมนะคะ อันนี้ออมไม่แน่ใจนะคะว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่หล่อมากชอบได้หลายรูปมากๆเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแผ่นซีดีสีชมพูฟรุ้งฟริ้งแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปก็เป็นการ์ดค่ะ 1 2 3เปิดกันเลย นี่หล่อมากๆ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวมินิอัลบั้ม2นะคะของพี่แบม คือแบบมันดีไซน์คือดีมากดู ความจึ้งนี้มันแบบว่า มันดีมากๆ คือดีไซน์สวยอะไรดีเลิศมันมี detail ต่างๆ เยอะแยะแบบสวยงาม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Why you always in the mood? Messing around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you